สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enop Gamer นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต้อนรับ Arceus กันนะคะ แต่ว่า ชุดV Star ยังไม่มา ผมก็เลยจะมาต้อนรับ Arceus ที่การเปิดกล่องเก่ากล่องหนึ่งที่ซึ่งมี Arceus อยู่นะคะ ก็คือกล่องนี้ค่ะ ศึกตำนานนะคะ ซึ่งในศึกตำนานนี้นะคะ มีผมซื้อมาทั้งหมดอยู่11 กล่องนะคะเกือบครบโหล <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดศึกตำนานกัน นี่นะคะ นี่คือศึกตำนานทั้งหมดนะคะ 11 กล่องนะคะ มาเปิดกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ ขอกล่องนะคะ เพราะว่าจะได้ แยกโปเกมอน ลีล่า อู้ มาแล้ว SR เป็น support ค่ะ เป็น ฮาปูนะคะฮาปู ฮาปูนี้ที่ คู่กับโกลุกนะคะ ที่ชอบที่ไปทำสวนน่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอีก9กล่องนะคะเดี๋ยวผมจะเปิดเอง ไม่งั้นเราก็จะเสียเวลาแล้วก็คลิปจะยืดจะยาวไปเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ โอเค เอาละนะคะสำหรับการ์ดทั้งหมดนะคะ ที่เราแกะ จากกล่อง ศึกตำนานเซต B นะคะ ที่เราต้องการ คือ สิ่งที่เราอยากได้ในวันนี้คือ Arceus เนาะเพราะว่าเราจะมาต้อนรับ Arceus หรือว่า The Legend และ Arceus ในเกม ของ Nintendo Switch เนาะแล้วก็รวมไปถึง ที่ชุด V-Star กำลังจะมานะคะ ซึ่งในชุดนั้นก็จะมี Arceus เป็นตัวหลักเนาะ ซึ่ง Arceus น่ะในเซตของศึกตำนานเนี่ย ก็มี อยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะไปแบบว่าเป็น tag team กันนะคะ ไม่มี Arceus ที่เป็นแบบเดี่ยวเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะว่าเราได้หรือเปล่า นะคะ โอเคค่ะ เอานะคะ วันนี้นะคะ จากการเปิดกล่องนี่ค่ะ Sun and Moon ศึกตำนานทั้งหมด 11 กล่องนะคะ เราได้ทำการแกะแล้วนะคะ เราจะสรุปให้ฟังนะคะว่า เราเริ่มจาก CHR ทั้งหมด มีอยู่ 7 แบบเนาะ ปรากฏว่าเราก็ได้ครบทั้ง 7 แบบเลยค่ะ แบบแรกก็จะเป็นโยวาชินะคะ โยวาชิกับซุยเลนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น CHR นะคะ CHR ก็คือโปเกมอนที่มี โปเกมอนที่มี character อยู่ข้างในด้วยค่ะ ก็คือมีคนอยู่ในรูปด้วยเนาะ ใช่ค่ะ พูดสั้นๆง่ายๆ ตอนนี้รู้สึกเริ่มง่วงละ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็น โพจมะค่ะ โพจมะนะคะ กับคู่หูเขา เนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้หายาก บอกเลยนะ ว่า 11 กล่องผมได้มาแค่ 2 คือ พิคาชูกับเรดค่ะ นี่ค่ะ พิคาชูกับเรดนะคะ ซึ่งการ์ดตัวเนี้ยพิคาชูกับเรดตัวเนี้ย ซึ่งหายาก 11 กล่องมาได้แค่2นะคะ แล้วก็มาต่อที่นี่ค่ะ ฮากาเนลค่ะ ก็คือ ธาตุหินกับธาตุเหล็กเนาะฮากาเนล นะคะ เป็นแบบ CHR นะคะ แล้วก็มี โทคอย ใช่ไหมโพทอย โพทอยหรือว่าเต่าไฟอะค่ะ เป็น โปเกมอนที่ ถึก ในระดับหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะคอยค่ะ คอยกับคู่หูของเขานะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ โดริวสึค่ะอันนี้มาเป็นร่างสองเลยนะคะ ร่างสองเลย ถ้าจุดที่140นะคะ มันมีสองร่างอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย เอาละค่ะจากนั้นแล้วเราจะมาดูการ์ด SR โอ้เอานี่ก่อนดีกว่า ดูการ์ดทองก่อนนะคะ UR เราได้ UR มาทั้งหมดอยู่3ใบนะคะ ก็เริ่มจาก นี่ค่ะ เตาอิฐขนาดยักษ์นะคะ ได้มา2ใบค่ะ ซึ่ง ส่วนมากไอ เตาอิฐเนี่ย ไอพวกโปเกมอนไอพวกตัวช่วยโปเกมอนส่วนใหญ่อะ มัน ที่เป็นธาตุไฟเนาะมันก็จะต้องมีพวกนี้ รวมไปถึง ช่างเชื่อมด้วยเนาะ โอเคแล้วก็จะมีนี่ค่ะคันเบ็ดของซุยเลนนะคะเป็นสีทอง เลยนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็น SR ที่เป็น support เนาะ SR ที่เป็น support มีทั้งหมดอยู่3คนนะคะคือมี ฮาปูค่ะ ฮาปู นะคะรู้สึกเป็นเจ้าของไร่ที่ มีคู่หูเป็น โกลุมั้ง จำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เสร็จแล้ว อันนี้ค่ะผู้ข้างใครสัตว์ประหลาดค่ะ แปลกนี้เนาะ โอเคแล้วก็มี คำขอร้องของคาซึมิ โอ้ยเหมาะกับวันวาเลนไทน์เลยดูดิปิ๊ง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 นะคะ ตอนนี้เรายังไม่เจอ Arceus เลย เดี๋ยวเราจะเจอ Arceus ไหมนะ ต่อไปนะคะจะเป็นเริ่ม GX แล้วนะคะ GX แบบธรรมดานะคะ GX แบบธรรมดาอย่างแรกก็คือ ไฟคอนค่ะ ไฟคอนนะคะ ซึ่งไฟคอนเนี่ย เราบังเอิญได้ HR ค่ะ นี่คือ HR ไฟคอนนะคะ สังเกตไหมมันจะระยิบระยับหน่อยเนาะ มันจะเป็นสายรุ้งหน่อย นะคะ นี่คือไฟคอนนะคะที่ เป็น HR อันนี้ค่ะ อูกามอสเต็มไปหมดเลย มีทั้งหมดอยู่ 4 ใบนะคะ อูกามอส นะคะก็คือผีเสื้อเนาะ เป็นผีเสื้อนะคะ พี่เสือ พี่เสือ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกนะ นี่ค่ะ มีโยวาชิค่ะ โยวาชินะคะ ที่ไม่ใช่ tag team นะ มีโยวาชินะคะ ได้มา2ใบ แล้วก็ได้แบบHR ค่ะ โยวาชิ HR 1ใบค่ะ ก็โอเคนะ เลือดก็น้อย ที่จริงอะถ้าเป็น ร่างโยวาชิที่รวมตัวกันนะคะกลายเป็นตัวใหญ่ๆอะ ผมว่าพลังมันน่าจะ อันนี้มากกว่านี้ แต่ชุดที่มันให้มาแค่นี้ก็แค่นี้แหละ ต่อมามาดูกันต่อเถอะ นี่ค่ะ น้องเต่าค่ะ เต่าทะเลนะคะ ต้องมีร่างหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะแปลงเป็นร่างสองได้ ได้มา4ใบค่ะ เป็นแบบธรรมดาหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้มา4ใบ 4ใบ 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 โอเค ต่อมาก็จะมาดู ธรรมดารู้สึกจะมีอีกอันนี้ค่ะ พาเทอร่าค่ะ ไดโนเสาร์บินค่ะ ที่ต้องใช้ฟอสซิลในการเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็นอันนี้ อันนี้คือ SR นะคะ มีใบเดียวด้วยแล้วก็ได้ SR ด้วยเนาะ แล้วก็มี เครดิโอนะคะ โปเกมอนมายานะคะ ตัวนี้มี2ใบนะคะ คราดิโอ โอเค แล้วก็จะมา ดูอีก ที่เป็นเดี่ยวเนาะ ก็จะมีนี่ค่ะ ไคริวค่ะ ได้มา2ใบ นะคะ ไคริวได้มา2ใบ แล้วก็มี แฟนแพนค่ะ 2 ใบ นะคะ ให้ดู โอเคค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ ชิวดี้ค่ะ ซิวดี้มี4ใบ นะคะ ซิวดี้มี4ใบ แต่ว่า ซิวดี้เรามีแบบ นี่ค่ะ SR ซิวดี้ค่ะ สังเกตไหมคะซิวดี้อ้อนเจ้าของน่ารักมากเลยอ่ะ จริงๆซิวดี้เป็นโปเกมอนที่น่ากลัวนะ แต่ว่าคือแบบที่ว่า มัน ในเหตุการณ์ Sun and Moon นะมันมีอะไรให้เข้าใจผิดเนาะ ทำให้ลิเดีย กับพี่ชาย นี่คือพี่ชายของลิเดียนะคะ ทำให้แบบ ลิเลียไม่สามารถที่จะ รักโปเกมอนได้เลย <laughs> โอเค เราจะไม่สาว สองความยาวสาวความยืดนะคะ เราจะมาเริ่ม tag team กันแล้วนะคะ อันแรกค่ะไฟเซอร์ ฟิเซอร์ ไฟเยอร์ แล้วก็ทันเดอร์นะคะ สามตระกูลนกสวยมาก ใบนี้อยากได้มานานแล้วด้วย แต่สุดท้ายเราก็ได้มันจริงๆค่ะ สุดยอดเลยขอบอกเลย แล้วก็จะมี โฮโบจามะกับคาแม็กซ์นะคะ โฮโบจามะกับคาแม็กซ์นะคะ ธรรมดา อันนี้ค่ะ น่ารักกว่า โฮโบจามะกับคาแม็กซ์ แบบ SR นะคะ เห็นไหมคะ สีสันสดใสสวยงามมากเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ คุ้มที่ได้เปิดเนาะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นเซต เลชิลัม กับ เซคคอมนะคะ ซึ่งไม่มี Arceus มันต้องมี Arceus ด้วย แต่เราดันไม่มี Arceus ค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งจะมีผู้ชายเนาะอยู่ตรงกลาง ระหว่าง เลชิแรมกับเซคคอม สังเกตไหมคะ อันนี้คือแบบธรรมดาเนาะ แต่ว่าผมได้นี่มาค่ะ แบบ SR เลยนะคะ เลชิแรมกับเซคคอมแบบ SR เลยค่ะ สุดยอด บอกเลย แล้วก็อันนี้ สายน่ารักไปแล้วนะคะ มิมิล็อกกับภูรินนะคะเมกามิมิล็อกกับภูรินนะคะ น่ารักมากขึ้นมาตั้ง4ใบแน่ โอเค แล้วก็จะมี ลิซาดอนกับ ทากับไทเรน่าค่ะ หรือว่าฟอกโก ล่าง2เนาะ ลิซาดอนกับฟอกโก ที่จริงตัวนี้มี SR อยู่รู้สึกจะอยู่ที่ออฟฟิศเนาะ เอาละค่ะ เราได้ไหมเราได้ Arceus เปล่า เราได้ Arceus ค่ะ นี่เลย นี่คือ Arceus นะคะ Arceus เรชิแรมแล้วก็ เซคอม3ตัวนะคะ ซึ่ง3เทพตัวเนี้ยตัวที่ใหญ่ที่สุดคือ Arceus นะคะ2ตัวที่เหลือคือควบคุม มันโปเกมอนแต่ละในไอโปเกมอนในตำนานแต่ละตัว มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเงื่อนมีการทำงานของแต่ละตัวเนาะเพื่อไม่ให้เพี้ยนกันไปนะคะ ซึ่งหัวหน้าใหญ่ก็คือ Arceus นะคะ สังเกตในการ์ดนะคะว่า ถ้าจากที่สังเกตจะดูได้ว่าใส่ Arceus จะอยู่ด้านหน้าสุดแล้วข้างหลังจะเป็น เลชิแรมกับเซคอมนะคะ เสียดายเนาะไม่ได้แบบ SR ถ้าแบบ SR จะเป็น มันจะเป็นรูปปั้นของ3ตัวเนี่ย แต่ผมว่าตัวนี้สวยกว่านะ รูปปั้นแล้วก็หายากกว่านิดนึงเนาะ โอเคค่ะในที่สุดเราก็ได้เจอ Arceus นะคะ ในที่สุดเราก็ได้เจอ Arceus แล้วเย้ แล้วเราก็จะไปแกะกล่อง ไฟ มันชื่ออะไรวะ วีสตาร์ชุดใหม่ที่กำลังจะปล่อย ชื่ออะไรนะ อะไรอะวีสตาร์ สตาร์เบิร์ด ชื่อสตาร์เบิร์ดนะ จำได้ละสตาร์เบิร์ดเนี่ยจะมีการ์ด Arceus ที่ เป็นแบบ V กับ V Max ธรรมดาเนาะ แล้วก็จะมีแบบพิเศษนะคะ แบบพิเศษนี้ ก็คือถ้าคุณอยากได้แบบ พิเศษอะ มันจะมีแบบสีทองอย่างเดียวเท่านั้น ที่เป็น V Max V Star นะคะ ซึ่งคิดว่าคงจะยากมากๆในการได้การ์ดทอง V Star เนาะ แต่ว่าไอ้พวก SR ก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ พี่นพขอจบกัน เปิดกล่อง นี่ค่ะ Arceus ที่เราได้ในวันนี้เพียงแค่นี้นะคะ ยังไงถ้าใคร ชอบที่พี่นพไลฟ์ชอบที่พี่นพแบบว่า เปิดการ์ดอะไรยังไง ต่อไป ยังไงติดตามพี่นพนะคะ เดี๋ยว รอบต่อไปน่าจะเป็นเปิดกล่องโมเดลนะคะ ซึ่งเราได้ เตรียมคอนเทนต์ไว้แล้วนะคะ ยังไงทุกๆคนก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆนะคะ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ มีการแจ้งเตือนว่าพี่นพโพสต์ใหม่แล้วอุ้ยโพสต์อะไรเนี่ย ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าทำอะไรผิดพลาดไปนะคะงั้นพี่นพไปก่อนนะคะ บาย